ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม เอาพี่น้องเลิกงามย่ามดีนะครับผม เอาคันปากใหญ่มาลองนะครับคันนี้เป็นรถผมเองนะพี่น้อง ขยายปากมาเพิ่งก็สิได้ลองนี่แหละครับผม งานแรกแหกหมานนะครับผม สิผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้อง ตัวนี้เป็นหัวจรวดแมงป่องนะครับผม เอาเขาก็บ่หนาปานใดครับ เขามีแต่หญ้านะครับมาห้องมาแห้งต้องต้องแรง <laughs> ครับโดยเคยเล่านะครับผม เคยเล่าครับเคยเล่า เบิ่งพี่น้อง สิผ่านบ่ผ่านครับผม มาหลุนมาซุ่มน้ำกันนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ข้อสปริงนะครับสายพานหล่องคูครับคันนี้ เสียงคือเบาดีอยู่เนาะเขาบ่นาบ่ โอ้แมวกวักเร็วไร <laughs> เกี่ยวบ่ได้ดอกไล่ตา โอ้ เวลาคือเป็นตะจวดนะครับพี่น้องเลย โอ้ เงาวิบวับครับผม ผมมอยเพิ่นเฮ็ดสีนะครับ หัวจรวดแมงป่องนะครับคือขึ้นซื้อลือน้ำนี่พี่น้องเป็นจังไดครับผม เอามาชมครับมาชม เสียงกับเบาดีอยู่นะครับผม โอ้ ไปแล้วครับ เป็นไงสร้าง สร้างตดมาคุ้มงานเองนะครับโอ้มาตรวจงานมาสร้าง
มาตรวจงานครับผม
โอ้โห คือมอนดีอยู่บ่ลาบ่ ไปแล้วครับผม สไลด์โค้งไปเลยครับบ่มีเหยียบนะครับผม จวดจาดฟาดบึ้มนะครับพี่น้อง แก้ว เดี๋ยวต้องถามผู้เพิ่นขับนะครับ เดี๋ยวมาจักรอบเพิ่นสิว่าแนวใดครับผม โอ้ปากไงเกี่ยวไปยังไงก็ได้พี่น้องบ่ค่อยเหยียบนะครับผม สมเงินหาหมื่นอยู่บ่ครับไปเฮ็ดมานะครับผม <laughs> เดี๋ยวต้องถามผู้ขับนะครับผมก็บ่ทันได้ลองคือกัน นี่เป็นงานแรกเลยนะครับผม หลังจากเฮ็ดปากมานะครับผม โอ้เต่งใจแล้วครับบาด ดันอย่างเดียวครับผม จวดบ่ครับจวดบ่ เอ้า เจอเขาหน้าหนาก็อืดไปคือกันนะครับผม ยังมารักทางเบียกันครับ มากครับบ่หลายนะครับผม สามสี่ไห้นะครับผมก็ได้ลองรถนะครับ ก็ได้ลองระบบพี่น้อง โอ้ คือบ่ครับคือบ่ ตัวนี้เป็นช่างเอ๋ห้วยฝ้ายนะครับผม อยู่อำเภอตะการพืชผลนะครับ เป็นงานของเพิ่นเองพี่น้อง โอ้ แจ๋วแนวนี่ครับผม รายการบ่ครับ พี่น้องซอยส้มนะครับผม ผ่านหรือบ่ผ่านนะครับผม โอ้ทางคุณเขาหนานะครับผม แต่ก็ถือว่ามอนดีอยู่นะครับผม เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวต่ำนะครับเกี่ยวเฟื่องนะครับแพ้ขี้ดินไปนะพี่น้อง เออ จวดอย่างเดียวครับเคยเล่า เป็นยังไงพี่น้อง อ่ะเก็บหิมนะครับผม จวดบ่ครับ นี่ครับก้นเก็บห่วงก็มีนะครับผม จวดบ่ป๋า จวดอยู่บ่ <laughs> คือผู้ คือผู้ขับจวดบ่ครับผม ตัวนี้เป็น งานของช่างเอ๋ห้วยฝ้ายนะครับ ผู้ใดติดตามก็น่าจะฮู้นะครับเฮ็ดน้ำเพิ่นนะครับผม นี่ครับเขาหน้าหนากระแท้จำคือเก่านะครับผม ผมสิหอบเอาเฟืองไปให้งัวนำพี่น้องบ่มีหยังดอกครับ พอสิได้เกี่ยวจำนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวให้นี่เดี๋ยวสิถามผู้เพิ่นขับนะครับผม เบิ่งครับเดี๋ยวมาอยู่มุมเขาหน้าหนานะครับ จะเขาจะหญ้าเลยพี่น้องหนาใส่กันครับผม ตัวนี้ เป็น โอ้ มาแล้วครับผม อาจจะเบิดมีนะครับผม โอ้ อือ อือไปกันนะครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เจ้าปากใหญ่ของเรานะครับผม โอ้จวดขนาดพี่น้องเลย เห็นกล่องบ้าคือจวดนะครับ เออ คักขนาดครับผม สงสัยคนขับสิเห็นกล่องคือ <laughs> ยันขายหน้าขายตาบ่ครับ อันนี้ปี ปีหกสามนะครับผมอายุอานาม ชั่วโมงบินกับพันแปดนะครับผม โอ้ ผมก็ว่ได้ลองนะครับผม มันต้องถามผู้บังคับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นลงมากันครับถ้าสัมภาษณ์เพิ่นก่อน แป๊บเดียวครับ หน้าให้นี่ก็ ประมาณสิบ นาทีนะครับสิบกว่านาทีนะครับผม มาแล้วครับผม เอ้ย นี่ เป็นไงครับกินเต็มไปเลยครับผม จวดเป็นจวดนะครับ สิสู้สายจวดทุ่งศรีอุดมได้บ่ครับพี่น้อง ช่วยคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับผม สายจวดกุดข้าวปุ้นกับสายจวดทุ่งศรีนะครับผม เดี๋ยวมันต้องไปลองกันอยู่สนามจริงนะครับผม เจอกันแท้ครับ บรรณโพนะครับผมอำเภอบุณฑริกนะครับ แต่ส่วนคันนี้ผมบ่ได้ลงไปนะครับเอาจอดไว้พุ่นคันหนึ่งนะครับผม เขาออกจังสีเดี๋ยวคันนี้ลงไปนำนะครับผม ตอนนี้เขา บ่ทันได้ออกก็เลยบ่ได้เอาคันนี้ลงไปนะครับผม เขาออกบ่ทันหลายครับมีแต่ข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวสิเอาไปประชันกับสายจวดทุ่งศรีนะครับสายจวดกุดข้าวปุ้นนะครับผม ไปสิเป็นหมู่เป็นจ้าพี่น้อง อ่ะ ต้องลองแล้วครับแบบนี้ เออ จวดครับผม แจ๋วครับ ครับโดยรวมพี่น้องว่าผ่านบ่ครับผม ส่วนผมนี่ก็พอใจอยู่นะครับผม แต่มันก็ต้องไปถามคนขับนะครับเพราะว่าผมก็คนได้ลองนะครับผม ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ สิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีนะครับผม หน้าให้นี่ จวดจาดฟาดบึ้มนะครับพี่น้อง โอ้ เอาพี่น้องคลิปนี้ขอจบคลิปได้เพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ายังสิมาสอบถาม คนขับให้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ